Hello.
Hello.
Yeah.
Thank you.
Yes. Please.
Yeah.
Yes. อันแน่ ไอ้นี่ดิ
Thank you. Oh.
<laughs> Yeah ขอบคุณครับ
มาเลยมาเลยมา
เอาส้มให้มันไหมจะได้
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอานี่
ให้ฟรีเหรอ
ครับผม
อ๋อขอบคุณมาก
ให้ได้ถ่ายรูปกับน้อง
เอาจะถ่ายรูปเอาถ่ายรูปอ่ะ
เอาพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยผมถ่ายให้ไหม
อุ้ยมันจะกัดเราไหมอ่ะ จะกัดเราไหม ถ่ายแบบ กล้องอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมด
อ่า
แอนอุ้ยมด
What?
แอนแอนพี่แกกูแอนแอนพี่แอน
Oh, yeah.
เฮียดิกะ อ่ะ จะกัดเราไหมอ่ะ
ไม่กัดไม่กัดครับ
โอเคพี่ถ่าย ถ่ายทันไหมอ่ะ
อ่า
เบิร์ดมาถ่ายทันไหมพี่
น่าจะทัน
พี่ทันพี่เก่งอ่ะอ๋อได้อยู่ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
นี่ไง
Yeah. Yeah. Very good. Good photo.
เออ เอาไว้ไหมเอาไว้ไหม
อ๋อ
เหลือสองชิ้น
อ่ะเดี๋ยวให้ตลอดค่ะขอบคุณมากนะคะเอาไหมเอาอีกไหม
ครับผม ครับ อ่า
อ่ะไปไหนล่ะ
อยู่ไหนอะ ลงมาเร็ว นี่ นี่ ลงมา อันนี้ เดี๋ยวปอกส้มให้เดี๋ยวลงมาเร็วๆจะเอาอะไร ส้มหรือเอาขนุน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ อันนี้นี่ กรึบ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 เอา ลีลา เอา เอาลีลาเอา เอา เอาลีลาเอา ตกลงจะเอาขนุนหรือส้ม เอาเจ้าตัวเล็กเอ้ยลีลาเอาขนุนนะ เร็วเร็วเร็ว เอาขนุนไหม อ๋อเขาชอบขนุน ไม่ชอบส้ม Hello.
Hello.
Yeah.
Thank you.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. อันแน่ นี่ดู
Thank you. Oh.
<laughs>
Excuse-moi.
Yeah. ขอบคุณครับ ชาวฝรั่งน่ารักนะฮะเห็นกระรอกก็ เราก็มา ให้ <laughs> เอาลงข้างล่างนู่นใครอย่าไปยื่นถึงลงข้างล่างนะ ชาวฝรั่งเราก็ให้เขาเอานำอาหารมาให้แล้วลงมาทางนี้ เร็วครับ เร็วลูกพี่ ใคร ไม่ออกกล้องจะไม่ได้กินส้มนะครับผม โอเค เอาไป นี่ ใครไม่ออกกล้องยังไม่ได้กินส้มนะ ตรงไหนเอ่ยเห็นแวบๆ ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โห เอาใครไม่ออกกล้องจะไม่ได้กินส้มนะครับ ลงมา เร็ว เร็วเร็ว เอาเลย นี่ได้ส้ม แล้วขาวเห็นนะมองอยู่แอบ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 ตรงไหนอะ ใครโทรมา เจ้าเสือ ถ้าไม่ออกกล้องไม่ได้กินส้มนะ เจ้าแดง นี่เขาเอาขนุนไป เราเลือกขนุนเลย เราเลือกขนุนหางสวย นี่ อ้าวกินโชว์หน่อย ออกกล้องหน่อยค่ะใครไม่ให้ออกกล้องไม่ได้กิน ผลไม้ <laughs> ยุบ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  ถ้าไม่ออกกล้องไม่ได้กินผลไม้ หางขนสวยสวยตัวนี้ น่ารัก ทำตัวเรียบร้อย ทำตัวเรียบร้อยไหมวันนี้ ฝนตกไม่รู้ไปอยู่ไหนกัน ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ครับ แงบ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 กินไหวไหว ยัดเข้ายัดเข้าเลยติดคอนะ เอาส้มไป เอาส้มไปกินด้วย จะได้สดชื่น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเบาๆ เอาชมไปด้วยอ่ะ เอาชมไปด้วยจะได้สดชื่น นี่ได้กินส้มแล้วไปเลย <laughs> ไปเลย ขามา ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา เร็วเร็วเร็วนกมาแล้วเร็วเร็ว ลงมา ลงมา ชมมาเลย ชมแล้วไป อ้าว ต้องออกกล้องก่อนไม่ออกกล้องไม่ได้กินส้มนะ โอเคไหม โอเคโอเค งับ ขึ้นไปแล้ว อ้าว มายังไง อีกตัวหนึ่ง หายแวบ ตัวนู้น เห็นไหม
Oh no, thank you.
<laughs> เอาเร็ว นี่เลือกด้วย เอาชิ้นใหญ่ ขึ้นไปกินบน จ๊ะเอ๋ ออกกล้องไหม ถ้าออกกล้องจะได้กินส้ม จะอ้วน อ่ะ เอาลงมา โอ้โห โอ้โห ชิ้นใหญ่ <laughs> ลากขึ้นต้นไม้แทบไม่ไหว สวัสดีครับ คุณทองแดง อยากออกกล้องไหม อ่ะ <laughs> ตาสวยๆ โอ้ย เอาไม่ถึงเอา ขึ้นไปแล้ว <laughs> เอ้า โอ้ย จะอ้วน อ้วนจังเลย อ้วนตรุ ฝรั่งไปแล้ว มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ เอ้ยเอา ลงมาเอา ไม่กล้าออกกล้องไม่ได้กินส้มนะ <laughs> ต้องขู่ต้องขู่ เอ้ย เจ้าหมูอ้วน วันนี้แกอยู่ตรงไหน ขาวสวย แล้ว เดี๋ยวอ่ะ โอ้โห หนักส้ม ลากขึ้นแทบไม่ไหวอ่ะ นั่งกินตรงนั้นแหละขึ้นสูง <laughs> เอา มายังไงฝั่งนี้มาด้วย พี่น้องกันเนี่ยเลยคอกเดียวกัน จะอ้วนเอ้ยนั่น กินจะพุงยืด
But there wasn't much time delay over, to be honest
พุงยืดแล้
We started morning.
ว อร่อยไหม ชุ่มฉ่ำคอเนาะกินได้กินส้มเนี่ยชุ่มฉ่ำคอเนาะขาวเนาะ นู่น น่าจะเป็นพี่น้องกัน กับตัวนู้น น้องกันสีเดียวกัน คอกเดียวกัน ลายเหมือนกัน แล้วก็กินจุเหมือนกัน <laughs> โอ้โอ้โอ้ร่วงร่วงร่วง อ้าว ไหนอ่ะ อ้าวโอ้โห ดักหน้าเลย อ๋อมาอีกตัวหนึ่งมา เร็วดูเขาแทะเปลือกไม้เกลี้ยงหมดเลยโอ้ เป็นพี่น้องกัน อ้วนเหมือนหมูเลย ย้อนแสง อ้วนมากตัวนี้นะครับ กินไม่เลือก เจ้าตัวเล็กหมดยังเอาห่าน โอ้ยังเหลือ <laughs> กินแล้วรู้สึกสดชื่นหรือว่าใครกัด ทิ้งท่อนไม้มันใส่หัว เดี๋ยวไม่ได้กินส้มนะ ใครไม่ออกกล้องไม่ได้กินส้มนะ เอาเร็วอ้วนเอา โอ้โห อิ่มแล้ว เอาขนุนไหม เช็ดปากด้วยต้นไม้ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ อ๋อ ลงมาเร็ว เอาเร็วใครไม่กลัวกล้องออกกล้องเป็นดาราดังนี่เลยนะเนี่ย นี่เป็นดาราดังเลย ขึ้นไปแล้ว เอา จำเราได้ตัวนี้ นี่ได้กินส้มด้วยจะแดง ขาว ไปทำอะไรอยู่ต้นโพ นั่งสมาธิเหรอ ลงมา เดี๋ยว อะไร ลงมาเร็ว เร็ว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  สวัสดีครับก่อนงับ นี้ ไม่เห็นกันนาน เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กไม่รู้จะกลัวหรือเปล่า ลูกกระรอกนะฮะไม่รู้ตัวนี้เขาจะกลัวหรือเปล่า ตัวเล็ก กลัวนะฮะเขายัง ไม่มีประสบการณ์ ยังตัวเล็กอยู่ อีกหน่อยนะวิ่งตามหาคนเลยแหละ ตัวเล็กกลัวคน ทำอะไร เอา กระดึบกระดึบเอา อ๋ออยากออกกล้องอ๋อ อยากมาหาอ๋อ อยากมาหา อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ เอา อิ่มแล้วมากตัวนี้เนี่ยเอาเร็วๆอิ่มแล้วว่า อิ่มแล้วนะ กินส้ม ฮึบ ฮึบฮึบ ที่กินตรงเดิมที่เดิม เจ้ากระดำ <laughs> เจ้ากระดำเฮ้ย เขาติดไม่ถึง เร็ว เอาเร็วเลยลีลา โอ้ยลีลาเยอะ ตัวอื่นมาเอาแทนเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องลีลาอะไร คุ้นกันดีนี่ เจ้ากระดำ กระดำ กระดำกลัวอะไรเนี่ย เจ้ากระดำหมด กลัวกล้องไม่ได้กินส้ม ตัวไหนไม่กลัวไม่ ตัวไหนไม่กลัวลงมาแล้ว <laughs> ลงมาเพียบเลย นี่ เจ้าทองแดง เงียบ โอ้เจ้านี้สีสวย สีออกทองทองนะ แดงแดงทองทอง
มาเลยมาเลยมา
เอาส้มให้ไหมจะได้
เอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาเนี่ย
ให้ฟรีเหรออ๋อขอบคุณมาก
ครับผม ให้ได้ถ่ายรูปกับน้อง
อ่ะจะถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะ
เอาพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยผมถ่ายให้ไหม
อุ้ยมันจะกัดเราไหมอ่ะ จะกัดเราไหม ถ่ายแบบ กล้องอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมด แอนอุ้ยมด
Huh?
แอนแอนอยู่ที่แกกูแอนแอนพี่แอน
Oh, yeah.
เฮียดิกะ อ่ะ จะกัดเราไหมอ่ะ
ไม่กัดไม่กัดครับ
โอเคพี่ถ่าย <laughs> ไปถ่ายทันไหมอ่ะ เบิร์ดมาถ่ายทันไหมพี่
น่าจะทัน
พี่ทันพี่เก่งอ่ะอ๋อได้อยู่ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เก่งไหม
Yeah. Yeah. Okay. Good photo.
เอาไว้ไหมเอาไว้ไหม
อ๋อ
เหลือ2 ชิ้น
อ่ะเดี๋ยวให้ตลอดค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครั
เอาไหมเอาอีกไหม
บ
The pigeon Hong Kong.
อ่ะกินอยู่ ไปไหนล่ะ
โอเคนะครับพอดีอาหารหมดนะครับเดี๋ยวรอน้องขวัญมา สำหรับคลิปนี้ก็ รู้สึกว่ามีความสุขนะได้เห็นชาวต่างชาติได้เห็น คนทั่วไปที่มาให้อาหารน้องกระรอกนะครับ สำหรับนี้คลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ